สวัสดีครับสงครามกาซาจุดมุ่งหมายของอิสราเอลก็คือกวาดล้างกลุ่มฮามาสและแน่นอนว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นงานยากเพราะว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยอยู่ปนกับชาวบ้านที่สำคัญคือกลุ่มฮามาสใช้โรงพยาบาลนี้เป็นที่ซ่อนตัวเพราะคิดว่าโรงพยาบาลเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ที่ต้องละเว้นในการโจมตีนะครับที่ผ่านมาอิสราเอลก็ละเว้นในการโจมตีทางอากาศต่อโรงพยาบาลแต่ก็มีการเข้าตรวจค้นแล้วก็พบหลักฐานมากมายว่าฮามาสเนี่ยใช้โรงพยาบาลเป็นฐานทำให้อิสราเอลก็ต้องเข้าตรวจค้นโรงพยาบาลทุกแห่งในกาซาจนถูกนานาชาตินี้ท้วงติงพอสมควรนะครับเพราะว่าผู้ป่วยต้องได้รับผลกระทบนี้ไปด้วยแต่ต้องยอมรับว่าฮามาสใช้โรงพยาบาลเป็นฐานจริงๆอิสราเอลไม่ตรวจค้นก็ไม่ได้นะครับตอนนี้อิสราเอลกำลังปิดล้อมโรงพยาบาลนัสเซอร์ในกาซาซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลแห่งเดียวที่พอมีกำลังรักษาผู้ป่วยอยู่ในตอนนี้ทำให้ฝ่ายปาเลสไตน์เนี่ยใช้ข้อนี้ในการสื่อสารกับชาวโลกก็เพื่อยับยั้งการโจมตีของอิสราเอลซึ่งมันก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับทำให้อิสราเอลนี่ไม่กล้าโจมตีหนักสถานการณ์ตอนนี้ฮามาสต้องใช้ประชาชนนี้เป็นโล่แบบนี้ไม่งั้นก็ไม่รอดนี่คือความยากของอิสราเอลการที่บอกว่าอิสราเอลมีกำลังเยอะกว่าแต่ว่าทำไมยังไม่สามารถเอาชนะฮามาสได้ก็เพราะมันเป็นแบบนี้นะครับเรื่องมนุษยธรรมนี่เป็นอุปสรรคใหญ่ ส่วนการบุกเมืองราฟาอิสราเอลก็ยังยืนยันแผนเดิมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่บุกแค่ปิดล้อมเอาไว้เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยขอให้มีแผนอพยพคนออกก่อนตอนนี้อิสราเอลก็มีแผนอพยพคนออกแบบคร่าวๆและก็รอโอกาสอยู่นะครับมันยังคุยกันยังไม่จบนานาชาติก็พยายามกดดันอิสราเอลส่วนอียิปต์ตอนนี้ก็เสริมรั้วส่งกำลังเข้ามาเพิ่มก็เพื่อป้องกันการทะลักเข้าไปในอียิปต์ของชาวปาเลสไตน์ไม่ได้มาพร้อมรบกับอิสราเอลแต่อย่างใดนะครับแอดมินพยายามอธิบายสถานการณ์เพราะว่ามีบางคนนี้บอกว่าอียิปต์พร้อมรบกับอิสราเอลมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับแค่เข้ามาป้องกันไม่ให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยทะลักเข้าไปในอียิปต์อียิปต์ไม่อยากรับภาระเพราะว่ามีปัญหาเยอะเอาจริงทั้งตะวันออกกลางเนี่ยไม่มีใครอยากรับชาวปาเลสไตน์ไม่มีใครเอาเลยนะครับ ประเทศที่ชาวปาเลสไตน์อพยพไปมากสุดก็เป็นชาติตะวันตกทั้งสหรัฐอเมริกาแคนาดายุโรปอันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับและไปแล้วก็ค่อนข้างมีปัญหาเยอะเหมือนกันอันนี้ก็ต้องยอมรับสหรัฐอเมริกาเองก็พยายามให้มีรัฐปาเลสไตน์เกิดขึ้นในพื้นที่หมายถึงให้ตั้งเป็นประเทศแต่ว่าปาเลสไตน์เองก็ไม่พอใจนี้เท่าไหร่เพราะว่าได้พื้นที่น้อยปาเลสไตน์อยากได้พื้นที่อิสราเอลนี้ทั้งหมดซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ส่วนอิสราเอลก็ไม่ยอมรับรัฐปาเลสไตน์เพราะว่าจะทำให้ได้ใจก่อเหตุขึ้นมาอีกต้องยอมรับว่าหาทางออกได้ยากมากไม่มีวันจบนะครับต้องสู้กันต่อไปทางการเมือง ตอนนี้ยอดการสูญเสียของกาซานี่อยู่ที่ 1,663 ราย ได้รับบาดเจ็บ 68,395 ราย อีกด้านทางตอนเหนือของอิสราเอลตามแนวชายแดนของเลบานอนนะครับ อิสราเอลก็โจมตีกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นี่หนักขึ้น หลังจากที่ฮิซบอลเลาะห์โจมตีอิสราเอล แนวรบตรงนี้แอดมินได้วิเคราะห์ไปแล้วว่าอิสราเอลแค่ประคองอาการรอให้จัดการกาซาจบก่อนอันนี้ค่อยว่ากัน ตามตำราการรบแล้วจะไม่เปิดศึกสองทางอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าอิสราเอลจะมีกำลังมากกว่าก็ตาม เท่าที่แอดมินติดตามข่าว ฮิซบอลเลาะห์ก็พยายามโจมตีอิสราเอลด้วยขีปนาวุธตามเดิม ไม่ได้มีการใช้กำลังภาคพื้นบุกอิสราเอล และการใช้ขีปนาวุธของฮิซบอลเลาะห์ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ไม่มีนัยยะสำคัญ การโจมตีไม่ได้เข้าไปในเขตเมืองใหญ่ เป็นเขตหมู่บ้านแถวชายแดนนี้เท่านั้น สถานการณ์ตรงชายแดนเลบานอนกับฮิซบอลเลาะห์ประเมินแล้วว่าอยู่ในระดับที่พอควบคุมได้ อิสราเอลไม่ได้หนักใจอะไร ส่วนกลุ่มฮูตีนั้นหลังจากประกาศชัยชนะไปเมื่อวานนะครับ ก็ไม่มีการโจมตีใหม่ มีแต่การโจมตีเก่าแต่ว่าเอามาพูดใหม่ ฝ่ายตรงข้ามอิสราเอลก็คงผิดหวัง ไม่สามารถทำอะไรอิสราเอลได้มากไปกว่านี้ ทำได้แค่หันมาอ้างเรื่องมนุษยธรรมเท่านั้นละครับ สงครามกาซามันก็เป็นตัวอย่างของการมองการเมืองโลกได้ดี รูปแบบการเมืองโลกนี้เป็นอย่างไร ทิศทางหรือว่าแนวคิดของประเทศในตะวันออกกลางนี้เป็นอย่างไร ก็ดูได้จากสงครามในครั้งนี้ การคิดว่าจะเกิดสงครามภูมิภาค ชาติอาหรับจะมารุมอิสราเอล ก็เป็นการวิเคราะห์แบบไม่ค่อยรู้พื้นฐานการเมืองในตะวันออกกลางเท่าไหร่ จริงๆแล้วหาข้อมูลได้ไม่ยากนะครับ แต่ต้องเป็นคนที่ติดตามจริงๆในระดับหนึ่ง ถ้าคนอยู่ดีๆไม่มีข้อมูลแล้วมาวิเคราะห์ ก็จะไม่เข้าใจนี้เท่าไหร่ ไม่แปลกที่จะวิเคราะห์ว่าชาติอาหรับจะมารุมอิสราเอล อียิปต์พร้อมรบกับอิสราเอล ซีเรียพร้อมรบกับอิสราเอล อิสราเอลจะถูกลบจากแผนที่โลก อันนี้ใช้อารมณ์ในการวิเคราะห์มากกว่าข้อมูลนะครับ อันนี้ผู้ชมก็คงพิจารณาได้ว่าใครวิเคราะห์เป็นอย่างไร ส่วนสงครามยูเครน 723 วัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเมืองโลกนี้ได้ดี แอดมินต่อสู้กับกองเชียร์รัสเซียมาตั้งแต่วันแรก มาถึงวันนี้ชัดเจนแล้วว่ารัสเซียนี่เจ็บ ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเจ็บขนาดนี้ แอดมินวิเคราะห์ว่ารัสเซียจะไม่บุกยูเครน เพราะว่ามันยากมันไม่ง่ายนะครับ แต่ว่ารัสเซียบุก อันนี้ก็ต้องยอมรับสภาพไป กองเชียร์ฮามาสกับกองเชียร์รัสเซียเนี่ยส่วนมากเป็นกลุ่มเดียวกัน และก็ค่อนข้างเพ้อฝันนี่เหมือนกัน รัสเซียจะชนะยูเครนได้ 24 ชั่วโมงบ้าง 3 วันบ้าง 3 เดือนบ้าง อาหรับจะมารุมอิสราเอลบ้าง อันนี้ก็เป็นอาการเดียวกันนะครับ ก็คืออาการพร่ำเพ้อไม่ดูความเป็นจริง คาดหวังเยอะก็ผิดหวังเยอะ สงครามยูเครนเนี่ยใกล้จะ 2 ปีแล้ว เหตุผลต่างๆที่แอดมินเล่ามาเกือบ 2 ปี หวังว่าจะมีประโยชน์ในการติดตามข่าวสารต่างประเทศนี่พอสมควร อะไรไม่รู้ก็พอได้รู้นี่ขึ้นมาบ้าง อยู่กับความเป็นจริงนะครับ อย่าอยู่แบบประเทศปิดคอมมิวนิสต์ล้าหลัง 723 วันสงครามยูเครนรัสเซียนี่กล่าวว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 7 รายในเมืองเบลโกรดจากการโจมตีด้วยจรวดของยูเครนส่วนยูเครนนี่บอกว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 3 รายในเมืองคาคีฟซึ่งเมืองคาคีฟและก็เมืองเบลโกรดนี่อยู่ตรงข้ามกันนะครับรัสเซียโจมตีมายูเครนนี่โจมตีกลับอยู่แล้วต่างคนต่างอ้างว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยโจมตีพลเรือนนะครับนอกจากนั้นรัสเซียก็ยังโจมตีด้วยขีปนาวุธใน 7 ภูมิภาคของยูเครนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 11 รายงานนี้ยูเครนสามารถสกัดขีปนาวุธได้ 13 ลูกจากที่ส่งมาทั้งหมด 26 ลูกตอนนี้รัสเซียเนี่ยเร่งโจมตียูเครนก่อนที่จะหมดฤดูหนาวนะครับรัสเซียต้องการทำลายแหล่งพลังงานของยูเครนหวังให้ชาวบ้านนี่เดือดร้อนมาแผนเดิมได้แล้วครับส่วนการต่อสู้ในเมืองอาฟเดียกาอันนี้ก็เป็นไปตามที่วิเคราะห์ไว้ยูเครนนี่เปลี่ยนผบ.ใหม่มีการปรับแผนถอนกำลังบางส่วนออกมาจากอาฟเดียกามาตั้งรับในชัยภูมิที่ดีกว่านะครับถ้ารัสเซียยึดเมืองอาฟเดียกาได้อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจมันเป็นแนวทางของผบ.ใหม่ของยูเครนที่คำนึงถึงกำลังพลมากขึ้นไม่มุทะลุนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 400,300 นายเพิ่มขึ้นในวันนี้ 1,210 นายสูงสุดในรอบเดือนนะครับรถถัง 6,465 เพิ่มขึ้น 23 รถยานเกราะ 12,129 เพิ่มขึ้น 39 ปืนใหญ่ 9,641 เพิ่มขึ้น 21 จรวดหลายลำกล้อง 984 เท่าเดิมนะครับระบบป้องกัน 671 เท่าเดิมโดรน 7,408 เพิ่มขึ้น 4 เครื่องบิน 332 เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์ 325 เท่าเดิมขีปนาวุธร่อน 1,895 เพิ่มขึ้น 13 นะครับเรือรบ 25 เรือดำน้ำ 1 อันนี้เท่าเดิมพาหนะ 12,716 เพิ่มขึ้น 25 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 1,528 เพิ่มขึ้น 4 นะครับ